วันนี้เรามารู้จักศูนย์ศึกษาและพัฒนาในสอยตามพระราชดำริ ซึ่งเป็นศูนย์สาขาของศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์แห่งนี้นะคะมีความเกี่ยวเนื่องกับการสร้างความมั่นคงตามแนวยุทธศาสตร์การพัฒนาในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่สำคัญค่ะกลายเป็นสถานที่ศูนย์กลางในการดูแลทรัพยากรป่าไม้ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์มาจนถึงวันนี้นะคะเราไปดูค่ะว่าภารกิจของเหล่าทหารที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้ได้สนองพระราชดำริอย่างเข้มแข็งอย่างไรไปเลยค่ะ ต้นยางนาหรือต้นผึ้งที่ชาวบ้านแถบนี้เรียกกันด้วยเป็นที่อยู่อาศัยทำรังผึ้งจำนวนมากยืนต้นสูงแข็งแรงให้ร่มเงาในเขตพื้นที่ของศูนย์ศึกษาและพัฒนาในสอยตามพระราชดำริบ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้ เป็นบันทึกที่มีชีวิตบอกเล่าเรื่องราวในอดีตของเส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าไปทรงเยี่ยมราษฎรอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลพร้อมมีพระราชดำริจัดตั้งโครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วที่ทุกส่วนราชการได้ปฏิบัติงานถวายแทบเบื้องพระยุคลบาทมาอย่างต่อเนื่องมีความก้าวหน้าขึ้นตามลำดับจนเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ภารกิจศูนย์ศึกษาและพัฒนาในสอยตามพระราชดำริ ซึ่งเป็นศูนย์สาขาย่อยของศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ ได้ทำหน้าที่สนองพระราชดำริเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนการป้องกันและบุกรุกทำลายป่าเส้นทางลำเลียงยาเสพติดตลอดจนการพัฒนาจิตใจของราษฎรให้เกิดความรู้รักสามัคคีและหวงแหนผืนแผ่นดินไทยโดยมีกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์รับสนองพระราชดำริร่วมขับเคลื่อนศูนย์ในสอยความมั่นคงตามพระราชดำริ
ก็ยังมีกระบวนการที่ผิดกฎหมายการลักลอบตัดไม้เถื่อนจากบริเวณในขอบชายแดนพื้นที่ก็ดี มีการค้าวัวค้าควายโดยผิดกฎหมายก็จะเข้าออกจากเส้นทางนี้ ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ได้ทรงรับสั่งให้หน่วยทหารจากกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ได้เข้ามาหาข่าวให้มาสำรวจพื้นที่โดยได้เดินทางเข้ามาประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้นำความกราบบังคมทูลไป พระองค์ท่านก็ได้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาไม้สอยแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นเหมือนหน้าด่านทางด้านชายแดนเป็นจุด checkpoint ที่ทางหน่วยทหารจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับ
ปัจจุบันเมื่อสถานการณ์ภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ในสภาพปกติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมให้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาในสอยตามพระราชดำริทำหน้าที่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรกรรมแบบเรียบง่ายเพื่อให้ความรู้แก่ราษฎรซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่และราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงแดงได้รู้จักการปลูกพืชผักปลอดสารพิษไม่ใช้สารเคมีและใช้ประโยชน์จากพื้นที่ราบที่มีอยู่น้อยให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานเลี้ยงเป็ดไก่เพื่อบริโภคในครัวเรือนลดค่าใช้จ่ายประจำวันตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้นภายในบริเวณของศูนย์ศึกษาและพัฒนาในสอยตามพระราชดำริแห่งนี้ได้จัดทำสวนไม้ผลชนิดต่างๆเช่นการปลูกลิ้นจี่ซึ่งให้ผลผลิตตามฤดูกาลมาอย่างต่อเนื่องและจัดสรรพื้นที่สำหรับปลูกมะม่วงพันธุ์ต่างๆเพื่อเพาะขยายพันธุ์แจกจ่ายแก่ราษฎรในพื้นที่นอกจากนี้ยังจัดทำแปลงเกษตรผสมผสานปลูกพืชผักสวนครัวเช่นชะอมมะละกอ กล้วยและแปลงมะนาวสาธิตเพื่อให้ราษฎรในห้าหมู่บ้านเป้าหมายได้เข้ามาเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่การเกษตรของตนเองอย่างได้ผล ที่สำคัญศูนย์แห่งนี้ยังได้สนองพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าจัดทำเขตฟื้นฟูและอนุรักษ์พันธุ์เขียดแลวหรือกบภูเขาที่กำลังจะสูญพันธุ์ได้รับการอนุรักษ์ด้วยมีความสำคัญบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่ารวมถึงจุดเรียนรู้และสาธิตการเลี้ยงปลากดหลวงเพื่อเพิ่มอาชีพทางเลือกทางด้านการประมงให้กับราษฎรในพื้นที่ต่อไป จากสภาพป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์มีที่ราบเล็กๆระหว่างหุบเขามีธารน้ำใสสายเล็กๆเป็นที่อยู่อาศัยของปลาเล็กปลาน้อยหลายสายที่สำคัญเช่นห้วยน้ำสอยห้วยผึ้งและห้วยโป่งเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติจากฝายขนาดเล็กที่ราษฎรและเหล่าเจ้าหน้าที่จากกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ได้ร่วมกันดูแลตามรอยพระราชดำริอย่างได้ผล
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ในส่วนของศูนย์ศึกษาและพัฒนาในสอยนะครับซึ่งตั้งแต่ได้มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณสักสิบกว่าปีความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนั้นก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมนะครับเพราะว่าเราได้ช่วยกันดูแลเกี่ยวลักษณะของการป้องปรามให้คำแนะนำกับชาวบ้านตลอดเส้นทางที่เราผ่านมานะครับต้นไม้ใหญ่นั้นก็เป็นต้นยางนานะครับชาวบ้านเขาจะนิยมเรียกกันว่าต้นผึ้งนะครับ
ต้นผึ้งเพราะว่ามีผึ้งไปทำรัง
ครับ ต้นนี้จะใหญ่มากครับแผ่กิ่งก้านสาขาแล้วก็ให้ร่มเงาเป็นหลัก
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณวันนี้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาในสอยตามพระราชดำริได้ทำหน้าที่เป็นดั่งกำแพงชีวิตที่มีความมั่นคงสานต่อพระราชดำริพัฒนาเป็นห้องเรียนธรรมชาติแหล่งเรียนรู้ด้านดินน้ำป่าและแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่ช่วยสร้างชีวิตใหม่ให้กับราษฎรและความมั่นคงให้กับแผ่นดินไทยสมดังพระราชหฤทัย ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้นำมาสู่ความมั่นคงให้กับหมู่บ้านตามแนวชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีความรู้รักสามัคคีรู้คุณค่าของทรัพยากรดินน้ำและป่าไม้อันเป็นทรัพย์มีค่าของคนไทยทั้งแผ่นดิน